อ่านะเดี๋ยวมงมายืนตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้แสงสวยกว่าตรงนี้สัญญาณเป็นยังไงบ้างทุกคน สัญญาณชัดแล้วหรือยังนะครับ นะสัญญาณชัดแล้วช่วยพิมพ์บอกหมอหน่อยนะครับ นะอ่านะ อ่าเดี๋ยวหมอนั่งตรงนี้ อ่านะตรงนี้แสงสวยอ่าแสงดีกว่าตรงนั้นเยอะเลยเนาะ อ่านะครับอ่าโอ้ยตรงนี้แสงดีเลย นะแล้วก็ เสียงเป็นยังไงบ้างทุกคนภาพชัดเสียงชัดหรือยังนะครับ คุณโลตัสถามว่าแมกนีเซียมทานเวลาไหนหมอจะทานวิตามินส่วนใหญ่ในมื้อแรกของวันนะครับ แมกนีเซียมทานเมื่อไหร่ก็ได้นะถ้าคุณเป็นความดันให้ทานสองเวลานะเช้ากับตอนเย็นนะครับ นะแมกนีเซียมคีเลตนะครับจะช่วยปรับ ความดันคุณได้ดีมากๆนะครับ นะอยากได้สูตรก็พิมพ์ว่าแมกนีเซียมนะครับ นะแล้วทักใน inbox หมอพิมพ์ว่าแมกนีเซียมนะครับ ทีนี้เนี่ย